งานในโจ้าะหดหน้าอ่าโฮมยากกันเนี่ยล่ะเราแม่ฟังลวงเนี่ยเออจีฮามุนเนี่ยล่ะแม่สวยพอดีเนี่ยล่ะไอ้คนนี้ง่าอามาดาเดินจีช่างงานนะโนมารังงานในโจ้ล่ะนะเราเห็นกันจะมีบุตรหดหน้าอยากอามาดาในซองเนี่ยเราอยากอามาดาในอาคัมุชิซองเนี่ยในรับิลละเราจีบีเนี่ยนะงานในโจ้าะเดินนะ 搿年，有叫那路上娘们呢，啊，他们穿得脏点点，乃嘛咯。啊，他们啊，看上头戴件的高，穿老婆牌。啊，他们啊，看穿着马家鞋，啊，他们啊，看穿着马珠么那，啊，穿出阿个在马跑好漂亮咯。特别呢，有那老苦穷的兵妈的，侬啊看上表，啊看喜啥去呢，嘛？侬啊，就是种土罗花女，啊看东个哦，啊看没穿多么，啊看戴件的高好，怎么个样呢？ มิคอนซาอาคาช่วจอบิสิคาเออและแอนเนมอเจบยู่มาเราอยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับโดยเฉพาะพี่น้องอาคานะครับถ้าคุณเป็นสายเลือดอาคาอยากเชิญชวนทุกคนมาให้เราอนุรักษ์ความเป็นอาคาของเรานะไม่ว่าจะเป็นภาษาวัฒนธรรมเครื่องแต่งกายนะครับให้เรามีความภูมิใจในความเป็นชาติพันธุ์ของตัวเองเราไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ไหนเราก็มีคุณค่าในตัวเองคุณค่าจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเห็นคุณค่าด้วยตัวเองไม่ใช่ให้ใครมาให้ค่าแต่ เราต้องให้ค่ากับตัวเองทุกคนมีค่าครับโยฮานน์นอูเพลซโซลบอมเมโรเธอร์มิเนโยฮานน์นอรูนองไปฮอลลี่เนมาเดทุกคนมีคุณค่าให้เราภูมิใจในตัวเองอาคาซาเปลือกันโคชิมิโลมาชิจิอ้าคุณโอเดนะโคเดเน่เกังมาเร่ล่ะขอบคุณนะคจ๊ะ